ผลตอบรับโครงการคนละครึ่ง พลัส ดีแบบสุดๆเลยนะครับ หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนมาได้แค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น นับจาก หกโมงเช้าของวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด ตอนนี้ประมาณ แปด โมง ปรากฏว่าจำนวนสิทธิ์คงเหลือจากทั้งหมด ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ เหลือเพียงแค่ หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน สิทธิ์แล้วครับ แสดงว่ามีคนลงทะเบียนเรียบร้อยไปแล้ว ประมาณ สิบสาม ล้านกว่าคนเลยนะครับส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังไปแล้วขึ้นข้อความมาว่าให้รอผล สาม วันต้องทำยังไงต่อโมไนชาแนลจะเล่าให้ฟังนะครับ บางคนนะครับลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ในแอปเป๋าตังเรียบร้อยไปแล้ว ปรากฏว่าขึ้นหน้าจอมาแบบนี้ครับกำลังรอผลการลงทะเบียน ระบบจะแจ้งผลผ่านการแจ้งเตือนของแอปเป๋าตังหรือว่า เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วัน สาเหตุเป็นเพราะอะไร ทางด้านของธนาคารกรุงไทยระบุมาครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเมื่อลงทะเบียนสำเร็จ หน้าจอจะแสดงผลกำลังรอผลการลงทะเบียน ท่านไม่ต้องทำการลงทะเบียนซ้ำอีกนะครับ ซึ่งระบบจะทำการตรวจสอบคุณสมบัติของท่าน